สวัสดีครับมาเจอกับช่องกันเกาแอนด์แฟมิลี่นะครับ
จ้าจ้า
วันนี้ผมจะมารีวิวเอิมกล่องพัสดุนะครับ นี่กล่องพัสดุนี่กล่องพัสดุ เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะครับ
ครับ
อืม
หืมว้าวหนังสือสมุดนะครับ หนังสือสมุด
หนังสือการ์ตูน
หนังสือการ์ตูนนะฮะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ ว้าว น่าสนุกมาก
หนูยังไม่ได้เลย
นี่
ไหนดูสิ โหไหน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 
นี่
หนูยังไม่ได้เลย
ให้แม่ซูมสิ ว้าวเรื่อง
แม่ไหนขอดูหน่อยขอดูข้างหลังหน่อย
นี่ครับ เรื่อง ไดไดโนเสาร์กลางทะเล
แม่ คุณกายหนูดู
อ๋อ
ตอน
ข้างหลังแม่
ศึก ประ
คุณกายหนูดูข้างหลัง
ใจ บานใน อุอุยยาน
ในอุทยาน
อุทยาน
อ่ะลองเปิดดูสิ
อุ้ยมีตัวใหม่
นะ
แล้วของหนูอ่ะมัน
ในตัวนี้กันก็ยิ่งตามหา เฮ้ยมันอยู่ในเกม มันเอา
อ่ะลองเปิดเปิดดูสิ
ว้าว ตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง
ของหนูยังไม่ได้หนังสือหรอก
อุทะ